นะ สวัสดีค่ะวันนี้เรากำลังอยู่กับนักแสดงสาวสวยแห่งช่องเจ็ดสีน้องเดียปณิสานะคะสวัสดีค่ะน้องเดีย
สวัสดีค่ะพี่แหม่มสวัสดีค่ะ
วันนี้น้องเดียมาเยี่ยมสวิตออน
ใช่แล้วค่ะ
ไม่ใช่ครั้งแรกด้วยเป็นครั้งที่สอง
ครั้งที่สองแล้วครั้งแรกมาตอนที่
ครั้งแรกมาตอนไหน ร้านยังไม่เปิดมาตอนค่ำ
ร้านแบบว่าเปิดแรกๆเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออ จ้ะตอนนั้นเดียมานั่งเลือกผ้าอยู่ตรงเนี้ยเนาะ
แอบเลือกผ้าแล้วก็อยากจะบอกว่าแอบได้กลับไปตั้งหลายตัวด้วย
เออได้แบบไหนไปของเด็ก
ของเด็กไปหลายตัวพวกแบบ Guess Gap บ้าง Gap เด็กของเด็กอะไรเงี้ยยีอะไรอย่างเงี้ยน่ารักหลานชอบมากเลยค่ะ
ใช้ได้ไหม
สวยมากสวยเลยไม่อยากจะเชื่อว่าแบบเป็นเสื้อผ้ามือสองอ่ะ
อืมวันนี้น้องเดียมาก็คือมาสัมภาษณ์มาถ่ายรูป
ใช่ค่ะ
เป็นนางแบบให้สวิตออนด้วย
ใช่ค่ะวันนี้เป็นนางแบบสวีทออนค่ะ
ค่ะเป็นแขกรับเชิญพิเศษให้สวิตออนแล้วก็โหใช้งานน้องเดียหนักมากเลยอ่ะมาคุ้มเลยอ่ะ
ว่า ไม่หนักเลยสนุกดีตอนแรกจริงๆเราได้เห็นการแจกเขาเรียกว่าแจกผ้าป่ะเยอะเขาเรียกว่าออกของอ่ะโอเคออกของในเว็บไซต์พิกซี่ใช่ป่ะเดียคิดว่าเออมันดูน่าสนุกเนอะแต่พอบอกมาออกของจริงๆอ่ะมันตื่นเต้นแล้วน่าสนุกแบบสนุกยิ่งกว่าอีก
ออกของ อืม อืม มันตื่นเต้นยังไงเหรอ
ก็ตื่นเต้นทั้งที่แบบเขาก็จะเรียกเราตลอดเวลาเอ้าน้องเดียมาทางนี้น้องเดียมาทางนี้
เออ
แล้วก็แบบตายแล้วแบบไม่อยากให้ฝ่ายใดฝ่ายแบบไม่อยากให้คนใดคนหนึ่งไงเออเพราะว่าแบบหลายเสียงไงแบบว่า
ไม่รู้จะโยนให้ใครดี ค่ะแล้วเหนื่อยไหมออกของเหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยสนุกดี
ถ้าวันหลังมานี่คือไม่ต้องจัดเต็มมาอย่างนี้นะคือแบบแต่งบู๊บู๊ลุยๆมาละ
ใช่ เออเดี๋ยวจะบูบูลุยๆมาเลยครั้งหน้านะคะ
ค่ะแล้วเมื่อกี้เข้าไปดูในร้านยีนเลเวอร์แล้วใช่ไหมคะเป็นไงเสื้อโอเคไหม
อ่าฮะค่ะ โอเคสวยเลยแล้วก็ได้กลับไปด้วยไปให้น้องชายให้น้องชายเลือกได้แล้วสองตัว
เลือกได้ยัง อือฮึ แล้วยังไม่ได้ของตัวเองเหรอ
ยังไม่ได้ของตัวเองเลยกำลังเลือกอยู่
อืมก็มาพูดถึงผลงานของเดียมั่งนะคะ
ค่ะ ก็ตอนนี้เดียกำลังถ่ายทำเรื่องธิดาวานรภาคสาม
อืม
เร็วๆนี้น่าจะ on air แล้ว
เล่นเป็นใครอ่ะ
เล่นเป็นเมธาวลัยเมธาวลัยเป็นสาวสวยที่อยู่ในเมืองลับแลค่ะจะ
ต้องสาวสวยด้วยนะ
ลับแลคือเหมือนแบบต้องไปหลอกล่อผู้ชายให้เข้ามาในเมืองอะไรอย่างเงี้ยเออประมาณนั้นน่ะก็ต้องสาวสวยเลย
เออ อืม หลอกล่อพระเอกแล้วป่ะเนี่ยใช่ไหม
หลอกล่อทุกผู้ชายทุกคนทุกคนให้เข้ามาในเมือง
ทุกคน อ่าฮะ อืมแล้วบทนี่คือเป็นยังไงบ้างลองคร่าว
บทก็คือก็เป็นเหมือนประมาณกึ่งแนวแฟนตาซีนิดนึงกึ่งร้ายกึ่งเหมือนแบบเป็นเขาเรียกว่าเป็นชนเผ่าอะค่ะเออก็มีเวทมนต์อะไรอย่างเงี้ย
ๆอืม อืม อือฮึเดียมีหลักในการรับงานยังไง
หลักในการรับงานจริงๆแล้วว่า ตอนนี้ได้อยากเปลี่ยนบทบาทตัวเองไปเรื่อยๆเพราะว่าเราอยู่วงการมาสักพักนึงแล้วมันเหมือนกับว่าเราเหมือน เล่นบทบาทเดิมๆแล้วก็เริ่มรู้สึกเบื่ออยากจะเปลี่ยนบทบาทตัวเองไปเรื่อยๆอย่าง
อืม จริงๆอ่ะบทร้ายมันท้าทายนะ
ท้าทายได้ชอบเลยนะจริงๆแล้วบทร้ายได้ชอบมากเพราะว่ามันเหมือนกับมีอะไรให้ได้เล่นเยอะอย่างแบบถ้าเล่นเป็นนางเอกต้องร้องไห้อย่างเดียวมันเครียดใช่ป่ะพอแบบร้ายปุ๊บโอ้โหสนุกเลยมีอะไรหลายอย่างที่แบบ
อืม เล่นเป็นนางเอกมาจนเบื่อแล้วใช่ไหมอ่ะ
ก็เบื่อเบื่อ <laughs> ตอนนี้ก็อยากเล่นบทร้ายอยากเล่นบทอื่นๆบ้างที่แบบคนบ้าหรืออะไรอย่างเงี้ยคนโรคจิตอะไรอย่างเงี้ย
เคยเล่นไหมคนบ้า
ไม่เคยเลยอยากเล่น
ทำไมเวลาสัมภาษณ์ใครนะเขาชอ บอกว่าชอบเล่นบทคนบ้ามันเพราะอะไรอ่ะ
เพราะว่าดีมีความรู้สึกว่ามันน่ามันท้าทายมากถ้าใครเล่นได้อะ
มันเล่นยากเหรอบทคนบ้า
ยากมากนะคะ
บทเออมันไม่น่ายากนะพี่ว่านะ
ยากยากยากคือมันต้องจินแบบต้องแบบแสดงออกมาจินตนาการว่าคือเราคืออย่างน้อยเราไม่เคยแบบคนรอบตัวก็ไม่เคยเราไม่เคยเห็นคนบ้าไม่เคยแบบบ้าอย่างเงี้ยได้ป่ะเราก็ไม่รู้จะไปเรียนรู้จากใครถ้าใครเล่นได้เดี๋ยวว่าคนนั้นเก่ง
ตาลอยๆอือฮึก็ request ไปทางผู้ใหญ่สิ
<laughs> ก็ต้องแล้วแต่ผู้ใหญ่เหมือนกันนะคะ
เอาผลงานที่ผ่านมาของเดียบ้างเอาเรื่องแรกเลยอ่ะ
ผลงานที่ผ่านมา โหเรื่องแรกเหรอ
คนเขายังจำได้ไหม
จำได้นะจริงๆเรื่องแรกจริงๆอะทองเนื้อเก้า
โอ้ยดัง
ทองเนื้อเก้าแต่ที่จำได้มากที่สุดคือปอบฟ้า
ปอบผีฟ้าเล่นเป็น
ใช่ เล่นเป็นคู่กับพี่ติ๊กฉัตรมงคล
อ่า
ตอนนั้นนุ่นวรนุชเรื่องแรกเป็นนางเอก
อืม
นุ่นคู่กับพี่น็อตวิติเดียเล่นเป็นปอบเด็กที่คู่กับพี่ติ๊กฉัตรมงคล
อืม เล่นเป็นปอบด้วยอ่ะ
ใช่เป็นปอบด้วย
ไม่เป็นผีมาแล้ว
ไม่มีแล้ว
คนอะไรนะเป็นนางร้ายก็มาแล้ว
เป็นนางร้ายแล้ว
หรือแต่คนบ้าเนี่ยอยากเป็น
คนบ้าอยากเป็นใช่ค่ะ
เออแล้วบทอะไรอีกอะที่อยากเป็น
คือตอนนี้จริงๆก็คนบ้าแหละเพราะแบบบทอื่นอย่างร้ายตลกก็เล่นแล้วร้ายตลกร้ายปัญญาอ่อนอะไรเงี้ยก็เล่นแล้ว
ร้ายตลกนี่ยากนะเล่นตลกเพราะว่ายากนะ
ยากเพราะว่าเดียเป็นคนไม่ตลกไง
ใช่ปะ แล้วฝืนไหมอะแบบโทรปล่อยแล้วฝืนนะ
ก็มีค่ะก็มีฝืนบ้าง
ทำไง
ก็
เทค
ต้องเทค่ะผู้กำกับก็จะบอกว่าเอ้ยไม่ได้มันดูแบบเหมือนเราไม่ได้หัวเราะมาจากข้างในจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม เดียเป็นนักแสดงคนหนึ่งที่ไม่ค่อยมีข่าวคราวในทางลบๆเดียดูแลตัวเองยังไงอะ
เป็นเพราะว่าเดียมีโลกส่วนตัวสูง
จริงเหรอ ไม่ใช่หญิงนะใช่ปะ
ไม่ ได้หยิ่งก็คือจริงๆแล้วเดียเป็นคนที่บอกว่าถ้าไม่ไปทำงานไม่ไปแบบอะไรอย่างเงี้ยเดียก็จะอยู่บ้านอยู่กับเพื่อนแล้วก็เพื่อนก็คือต้องสังคมสนิทกันอะไรอย่างเงี้ยเดียไม่ค่อยแบบสังคมกว้างจัดอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าค่ะ
อืม เพื่อนน้อยหรือไง
จริงๆอ่ะเพื่อนเยอะนะเพื่อนจะบอกเลยทุกคนบอกเลยเดียมีเพื่อนเยอะมากแต่เพื่อนที่แบบสามารถรู้ทุกเรื่อง
อืม รักจริงๆ อืม
ของเดียเนี่ยจะมีแค่กลุ่มเดียว
อืม อืมแล้วส่วนใหญ่เป็นในหรือนอกวงการ
นอกวงการค่ะ
เหรอเพราะอะไรถึงไม่คบเพื่อนในวงการ
จริงๆคบเพื่อนในวงการก็มีแบบว่าหลายๆคนที่แบบช่องเจ็ดหลายๆคนที่สนิทอ่ะก็มีเวลาไปงานก็เจอกันหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยหรือโทรคุยกันว่าเดี๋ยวไปงานนี้ด้วยกันไหมอะไรอย่างเงี้ยมีแต่ว่าคือถ้าถามว่าสนิทถึงขั้นแบบเอ้ยแบบมาเรื่องเกี่ยวกับครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยมันก็
อืม อืม
แตกต่างกันไงคะเพราะว่า
อืม
คือนอกวงการอันนี้เดี๋ยวคบมานานแล้วเขาก็จะรู้เรื่อง
เราต้องเว้นระยะไว้บ้างใช่ไหม
คือจริง แล้วมันอาจจะด้วยงานเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่มีเวลาให้เรามากพอหรืออะไรอย่างเงี้ยต่างคนต่างมีงานใช่
เดียเป็นเพื่อนสนิทกับอ้ำในกลุ่มเดียวกันไหมใช่ไหม
ก็เสียพี่อ้ำใช่ค่ะ
อ่าแล้วมีใครอีกในเพื่อนดารา
จริงๆอะเดี๋ยวสนิทกับพี่กบมากกว่าอีกนะกบสุวนันท์
ตกสุวนันท์จากเรื่องอะไร
แต่ว่าตอนนี้เขาแต่งงานมันไม่ได้จากเรื่องอะไรเลยจากสนิทจากอยู่ดาราวิดีโอด้วยกันเล่นละครด้วยกัน
เป็นเด็กช่องด้วยกัน
เด็กเด็กดาราวิดีโอด้วยกันนั่นแหละแล้วก็ไปเจอตามงานแล้วจนกลายเป็นสนิทกันมากกว่าสนิทในแนวแบบนั้นมากกว่า
กบเป็นยังไง
น่ารักนิสัยดีม หลายๆคนที่บอกว่าพี่กบหยิ่งอะไรเงี้ยจะบอกจริงๆไม่หยิ่งเลย
ไม่หยิ่งเลย
น่ารักมากนิสัยดีแต่ว่าเขาอาจจะเป็นคนเหมือนคล้ายๆกับเดียคือมีตัวส่วนตัวเหมือนกัน
โถโถ
คือเดียต้องบอกนิดนึงว่านักแสดงเขาก็ต้องแบบอยากมีมุมของตัวเองบางทีนั่งทานข้าวอยู่กำลังเคี้ยวข้าวอยู่แต่คนแบบมาขอถ่ายรูปอ่ะ
เออ อืม ทำไงอ่ะ
เออก็แบบแป๊บนึงนะคะอะไรเงี้ยแต่คนบอกไม่ได้จะถ่ายตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ยพอเราไม่ให้เขาก็หาว่าเราหยิ่งละอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม จริงๆเดียอยู่มาตั้งนานเนี่ยเดียนะทำใจตรงนี้ได้
ใช่เดียทำใจได้ไงแต่ว่าในเคสเนี้ยอย่างพี่กบก็เคยโดนเคสนี้ไงแล้วก็อยากจะบอกว่าเออจริงๆแล้วเขาไม่ได้หยิ่ง
อืม อืม พี่ก็เคยไปนั่งกินข้าวกับน้องๆที่เป็นนักแสดงยิ่งคนไหนดังมากเนี่ยคือไม่มีความเป็นส่วนตัวเลยอะใช่ไหมต้องทำยังไงอะต้องไม่ไปกินที่ไหนที่มันเป็นสาธารณะหรอ
ไม่นะก็จริงๆของเดียทำตัวปกติเลยอะเออปกติเลยค่ะไม่ได้แบบว่าจะต้องโหไป
อืม
ไม่ไปในที่อะไรอย่างเงี้ยไม่ขนาดนั้นก็คือไปทำตัวปกติแล้วใครขอถ่ายรูปก็
แล้วเวลากินข้าวต้องห่วงสวยป่ะ
ไม่เลย
เพราะว่าคนมันจับจ้องทุกเวลา
ไม่เลยเดียนะ
เคี้ยวยังไงห้ามคำใหญ่อะไรอย่างงี้ไหม
ถ้าเพื่อนที่สนิทจะรู้เลยแม้กระทั่งแบบข้างถนนเดียก็ไปทานแล้วก็แบบแม้กระทั่งร้านอะไรอย่างเงี้ยเดียก็ไปทานหมดอะถ้าอยากทาน
อืม แล้วเวลาคนที่เขาเจอเดียแบบไปนั่งกินข้างถนนเขารู้สึกไงบ้าง
เขาก็ทักทายเขาก็บอกเออเขาจะพูดถึงเรื่องผลงานของเรา
เขาสงสัยไหมว่า ทำไมน้องมานั่งกินร้านอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย
ไม่หรอกเพราะว่าเดี๋ยวว่าเชื่อว่าเขาก็ต้องบอกว่าเขาก็ต้องคิดว่าร้านที่เขามากินอร่อยไงเพราะว่าที่มันเสียชอบร้านอร่อย
อืม แต่พี่ว่าดีนะทำให้คนรู้สึกว่าเฮ้ยเราเป็นคนยังไงก็ได้จริงๆ
จริงๆยังไงก็ได้คือขอให้อร่อยอะค่ะ
อืม เมาเพื่อนซีในวงการหน่อย
พี่อ้ำบอกพี่อ้ำก็ดีอะน่ารักนิสัยดีคือ
รู้จักกันมากี่ปีแล้วเนี่ย
จริงๆอะ เดี๋ยวนะเดียไม่เคยร่วมงานกับพี่อ้ำเลยใช่ป่ะแต่ว่าเหมือนกับใช่แต่ว่าเหมือนกับเคยร่วมงานเรื่องนึงแต่ว่าร่วมงานแบบเรื่องแม่นาคพี่อ้ำเล่นเป็นแม่นาคของดาราวิดีโอแต่ว่าเดียเล่นเป็นคู่กับพี่หลังรัฐธรรมนูญมันก็เลยซีนไม่ได้เจอกันเลยเหมือนแบบร่วมงานกันแต่ไม่ได้เจอกันไม่ได้เข้าฉากด้วยกันเลย
สักเรื่องเดียว อืม อืม
แต่ถ้าถามว่า พี่อ้ำเป็นคนยังไงก็คือ น่ารักนิสัยดีเวลาเจอตามงาน
เหวี่ยงไหม
ไม่เขาแต่ว่าพี่อ้ำเป็นคนมั่นใจตัวเองเป็นคนมั่นใจตัวเอง
ไม่ใช่ไหม คือภาพพจน์ก็เป็นคนอย่างนั้น จ้ะแล้ว น้องเดียเนี่ยอยู่ในวงการมาเนี่ยเวลาได้ข่าวเรื่องปาปารัสซี่อะไรอย่างเงี้ยรู้สึกยังไงบ้างเมื่อก่อนมันไม่มีเดี๋ยวนี้มันหนัก
ใช่ มันแบบไม่มีเลย
ความเป็นส่วนตัวมันน้อยลงกลัวไหม
ก็ถ้าเราทำอะไรที่แบบคิดว่าเราทำไม่ได้ทำอะไรที่ไม่ดีก็ไม่กลัว แต่ว่าจริงๆแล้วเรียกว่าคือก็เหมือนอาชีพเขาและอาชีพเราอะแต่ก็อยากแบบเออขอร้องมาตรงบางทีเหมือนกับว่าแบบเออบางสิ่งบางอย่างบางทีอย่างเงี้ย
อืม อ่า
เราทำอะไรอยู่เดียเคยโดนตอนที่เดียเดินที่สยามแล้วก็เขาก็แอบถ่ายใต้กระโปรงอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็เหมือนกับแบบ
เฮ้ย
มันก็ไม่สมควรไงเดี๋ยวว่ามันก็เกินไป
แล้วเดียทำไงอะวีนเลยป่ะ
ไม่วีนอะน้องที่เดินตามข้างหลังไปบอกเขาว่าพี่ช่วยลงรูปด้วยอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าเขาเป็นป มาที่จากหนังสือนี้หนังสือนี้อะไรอย่างงี้อะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบโอเคไม่ได้หมายว่ามาจากหนังสือแต่ขอช่วยลบรูปด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อา แล้วเขายอมไหม
ก็ลบเขาก็ลบค่ะ
รู้จักกันหรือเปล่าล่ะปาปารัสซี่เนี่ยนะ
ไม่รู้จัก
จริงๆเนี่ยปาปารัสซี่ถ้ารู้จักกันน่ะคุยกันได้ส่วนตัวอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
มีนะมีที่เป็นเชิ้ตอ่ะ
แล้วเด็กใหม่ๆในวงการเป็นยังไงบ้างไปสอนเดีย
ที่มีเชิ้ตลายสก๊อตอ่ะส่งมาก่อน
ก็เดี๋ยวว่าบางคนก็คือที่เดียร่วมงานด้วยน่ารัก
ใช่
อย่างร่วมงานอย่างน้องน้ำหวานพี่ตุ้มเศษน้องเตยอะไรอย่างเงี้ยที่ร่วมงานด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยเขาก็น่ารักนิสัยดีคือเขาจะขอคำแนะนำจากเราว่าเราควรที่หวานควรจะทำตัวยังไงอะไรอย่างเงี้ย
แล้วมีอย่างอื่น
แล้วเดียสอนเรื่องการแสดงน้องๆบ้างไหม
ถ้าถามว่าสอนไหมคงไม่สอนนะแต่ว่าถ้าน้องเขาแบบว่าแบบตอนที่เข้าฉากด้วยกันแล้วน้องเขาแบบไม่เข้าใจเขาก็ถามเดี๋ยวก็จะบอกอะไรอย่างเงี้ยจะช่วยเขาอะไรอย่างเงี้ย
มีเสื้อลายสก๊อตสามตัวชมพู่ที่ส่งมาก่อนหน้านี้ก่อนหน้า รอบแรก
ค่ะเดียไม่มีปัญหาในเรื่องบทคือการท่องบทต่อให้บทยาวๆอะไรไม่มีปัญหาใช่ไหมตอนนี้คือแบบสบายมากแล้ว
ไม่ค่อยเดียเป็นคนที่แบบแต่นอกจากว่าวันไหนนอนน้อยอะไรเงี้ยมีปัญหาบ้าง
ผลงานที่สร้างชื่อเดียมากที่สุดเลยคนติดตามมากที่สุดเลย
คนจะชอบติดภาพเป็นจากหนังเจ้า
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วหนังเจ้าเดียเล่นอยู่แค่4 เรื่องเอง
อืม
แต่ว่าคน
แต่เป็นนางเอกทุกเรื่องเลยใช่ไหมเนี่ย
แต่เป็นนางเอกแล้วก็นางร้ายแต่ว่าคนติดภาพเพราะว่าหนังเจ้าเรื่องนึงเนี่ย on air นานเป็นปี
อืม เป็นปีเลยเหรอ
ใช่อย่างแบบตุ๊กตาทองเนี่ยสังทองอ่ะปีกว่า
ถ่ายไปออกไป
ถ่ายไปออกไปปีกว่าใช่ตุ๊กตาทองสังทองเรื่องแรกของเดียจริงๆเรื่องเทพศรีอินทรจักร
อืม
อันนั้นก็นานที่เป็นนางเอกหนังเจ้าเรื่องแรก
คนจะติดตามกับอย่างนั้นมากกว่าใช่ไหม
ใช่
แล้วทุกวันนี้คนก็ยังจำว่าเดียเป็นนางเอกหนังเจ้าอยู่ไหม
ใช่ผมก็บอกเมื่อไหร่จะเล่นหนังเจ้าอีกอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบ
แล้วเมื่อไหร่อ่ะแล้วเมื่อไหร่
ก็ตอนนี้คือคิวละครนะเหมือนแบบเราไปเคลียร์ให้ละครเย็นเรื่องนี้ค่ะเรื่องธิดาวานรแล้วมันเหมือนต้องเตรียมที่ต้อง on air แล้วมันก็เลยไม่คือหนังเจ้าต้องทุ่มเทและมีเวลามาก
ก็ต้องล็อกคิวใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ที่ดาวนอนใครเป็นพระเอกใครเป็นนางเอก
นัดคิวใส่งามกับนางเอกน้องเอมี่อมาเรียคนเดิม
อืม แล้วผลงานต่อจากเรื่องนี้มีหรือยัง
ก็
หรือว่ารอให้ติดตามกันไป
รอให้เราเรื่องนี้ก่อนแล้วกันเพราะตอนนี้เรื่องนี้ก็เร่งถ่ายอยู่
ค่ะ เดี๋ยวฝากผลงาน
ค่ะก็ฝากผลงานเรื่องธิดาวานรภาค
แฟนๆ
3ไว้ด้วยนะคะแล้วก็ผลงานเรื่องอื่นๆของเดียนะคะอย่าลืมติดตามชมนะคะ
จ้าแล้วก็ ว่างๆเดี๋ยวถ้าวันไหนน้องเดียวว่างก็จะแวะมาเยี่ยมสวิตออนกันใหม่
ได้ค่ะ
ค่ะวันนี้ขอบคุณมากๆนะคะน้องเดียวอุตส่าห์มาเยี่ยมสวิตออนของเราขอบคุณมากค่ะ
ยินดีค่ะพี่แหม่มสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
จ้า